นะครับวันนี้ก็มาเจอกับริทนะครับหลังจากที่ทางช่องแกรมมี่ของเรานะครับได้ตระเวนไปที่ออฟฟิศต่างๆมากมายในประเทศไทยนะครับตอนนี้เราก็มาเจอกันที่นี่นะครับใกล้ๆเลยนะครับขับรถเลี้ยวขวามาก็มาเจอเลยนะครับจากแกรมมี่นะครับมาตรงนี้นะครับ <laughs> ขำตรงไหน <laughs> นะฮะก็ดีใจที่ได้มาเจอกับพี่ๆทุกคนนะครับเพราะว่าปกติเวลาที่ไปร้องเพลงเนี่ยจะไปร้องตามห้างนะครับตามฮอลต่างๆนะครับที่โรงเรียนก็มีบ้างนะครับยังไม่เคยมาร้องที่ออฟฟิศอย่างนี้นะครับก็ดีใจนะครับที่ได้มาสร้างรอยยิ้มนะครับได้มาสร้างความสุขนะครับให้กับพี่ๆทุกคนนะจ๊ะ เอาเป็นว่าไปฟังเพลงต่อไปกันนะครับเพลงนี้เป็นเพลงความหมายดีๆนะครับที่อยากมอบให้ทุกคนฟังกันนะครับทุ้มในใจครับ อาจจะมีความผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ รออีกนิดนึงอาริดูแผ่นก่อน แผ่น3ครับเบอร์3ครับ <laughs> เพลงนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผิดพลาดกันได้ทุกอย่างในชีวิตมันต้องมีผิดพลาดกันบ้างอะไรบ้างนะครับ ถ้าชีวิตมันราบรื่นเพียงอย่างเดียวแล้วไม่มีอุปสรรคชีวิตมันจะไม่มีสีสันนะครับ โอ้ยแถเก่งแล้วเราเนี่ย นะครับ ทุ้มในใจของจริงมาแล้วนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงร้องได้อยากให้ร้องตามกันนะครับ
นี่คือทำนองแห่งความหลังระหว่างเรา ได้ยินเมื่อไร ยังนึกถึงวันเก่า นานแค่ไหน เพลงนี้ของเรา ยังคงอยู่ในใจ เพลงแห่งความหลังที่เธอร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงใครต่อใคร ตั้งแต่จากกัน วันนี้เธอเป็นไง ฉันอยากจะรู้เมื่อนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาวัน ที่ไร ในใจมันยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ้มในใจ มาร้องฝั่งนี้บ้าง วันที่ความฝันมันไม่เห็นเป็นดังใจ กระเจิดกระเจิงผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปเพียงใหญ่ แต่ น้อยฉันก็ยังชื่นใจ ที่เคยมีเธอเมื่อนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีขอบคุณครับเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาว่างที่ไร ในใจมันยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ้มในใจ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ้ม ในใจ ขอบคุณครับ